สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับก็วันนี้ มีลูกค้านะครับก็คือลูกค้าเนี่ยได้ดูทางช่อง YouTube มานะครับติดตามมานะครับคือลูกค้าเนี่ยใช้รถ Isuzu 1.9 นะครับลูกค้าบอกว่าอยากเปลี่ยนท่อแทนแคทนะครับแต่ไม่อยากใส่เป็นแบบสแตนเลสเลยนะครับไม่อยากให้แบบว่าเปิดมาแล้วดูท่อไอเสียมันไม่เดิม พอดีมาเจอผมนะครับก็ผมทำคลิปรีวิวนี่เจ้าแคทตัวนี้นะครับลงไปนะครับ ก็คือเป็นท่อแคทเดิมนะครับที่เขาทะลวงไส้ออกแล้วแต่ผมก็ ทำการโมแป๊บข้างในนะครับก็คือยัดแป๊บนี้ให้มันยิงตรงอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือคุณสมบัติมันเนี่ยนะครับ ก็จะเทียบเท่าท่อแทนแคท ใบหนึ่งเลยนะครับเทียบเท่าท่อแทนแคทที่เป็นสแตนเลสด้วยนะครับเพราะว่าอัตราเร่งดีมากๆเลยอันนี้นะครับก็ได้ test แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่า ติดตั้งในรถ 1.9 ไปแล้วนะครับ จะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวไปชมด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับไปครับ นี่นะครับท่อแทนแคทของเรานะครับเป็นแคทเดิมโมแป๊บนะครับนี่ ตรงรุ่นเลยนะครับ 1.9 นะครับ2023นะครับนี่นะครับของเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสียบแทนตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันครับผม นี่นะครับติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหมือนทรงเดิมโรงงานเลยนะครับ แต่ที่ไม่เดิมคือเราไม่มีไส้แคทแล้วนะครับแล้วก็โมแป๊บนะครับ นี่ของเดิมอยู่หลังรถเสียงท่อจะใสขึ้นนะครับไม่ดังนะครับไม่หนวกหูนะครับใสขึ้นเงียบเหมือนเดิมนะครับแต่ปลายท่อจะใสขึ้นเพราะเราไม่ได้ยุ่งกับหม้อพักใบนี้นะครับนี่ยังอยู่ตัวเก็บเสียง รอบเครื่องทุกอย่างปกติแต่อัตราเร่งนะครับนี่ดีขึ้นนะครับก็คือจะเบาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่นะครับไล่เขม่านิดนึงนะครับ และควันไม่ดำด้วยนะครับทุกอย่างปกตินะครับเขม่าไม่มีแล้วด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับหากเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับสวัสดีครับ